Recording time. ศูนย์วินาที Record พักปุ่ม ปรับระดับเสียงของเสียงของระบบเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ สวัสดีช่องพิชัยรีวิวผ่านทาง YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำงานโอเค วันนี้นานๆครั้งได้ลงคลิปก็ มีของมีพัสดุมาแกะให้ทุกคนได้รับชมนะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวก็เห็นเห็นขออภัยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน นี่นะครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นอยู่ในถุงอีกที อ่ะเดี๋ยวพี่อีกทางให้ดู นี่ครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมขอแกะนะครับ ผมอาจจะเดี๋ยวนะ ผมจะแกะ ก่อนนะครับ นี่ทุกคนผมขอ แกะเลย เดี๋ยว ผมแกะเสร็จผมจะบอกว่าสั่งมาจากไหนนะครับ นี่แกะมาแล้วนะครับ จะให้ดูตอนแกะนะ นี่ ผมผมถ่ายคนเดียวแกะมือเดียวนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างขอขอต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้เราก็แกะถุง bubble ออกมาแล้วนะครับ เราเอาจากกล่องข้างในออกมาอึ๊บ นี่ครับทุกคนอ่ะผมจะเห็นทางนี้ก่อน นี่เป็นกล่องนะครับ ในถุงก็ ไม่มีอะไร เป็นถุง bubble นะครับ โอเค ก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แกะเลย อ่ะผมกลมกล้องให้ดูนะ ผมจะถ่ายให้ทุกคนอ่ะ โอเค แกะออกมา นี่นะครับ อ่ะเห็นหน้าผมก่อนก็แล้วกันนะ ผมขอแกะก่อนนะครับ ข้างในจะเป็น กล่องใสๆดึงออกมานะครับ ดึงมาฟืบนะนะฟืบ โอ้โห อะไรหล่นลงมา เดี๋ยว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  เอาละ ข้างในไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูทีหนึ่ง ออกมาสายแรกนะครับ นี่ เป็นสายชาร์จแบตนะครับ เป็น เป็น Type C to ยู เอส บี นะครับ ต่อไป สิ่งที่อยู่ในกล่องคืออะไรเอ่ย โอ้โหทุกคน นี่ครับ เป็น power bank เอ่อสามหมื่น มิลลิแอมนะครับ เอ่อ แต่ทุกคนอย่าตกใจนะ เดี๋ยวให้ดู เป็น power bank แบบมีสายให้ในตัวนะครับ ก็คือ เราจะชาร์จแบตเลยก็คือเราไม่ต้องเสียบสายแบบเอาอะไรมาเสียบยากอะ่ะ ก็คือเนี่ย เห็นไหมเขามีสายยื่นมา มาให้มาให้เราสองสาย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ในสายที่ติดตัวกับ power bank นะครับ นี่ ใช้ C ใช้ C มี อันนี้เป็นไทยอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็น iPhone นะครับ อันนี้เป็น iPhone ว้าว มีสายชาร์จ iPhone นะครับ อ่า ตัว iPhone เนี่ย เขาจะมี อ่า ที่เป็นล็อกๆอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ มันเป็นที่ล็อกสายนะครับสำหรับของ iPhone นะ นี่ เสียบ iPhone ได้ อ่ะ มันจะลอง iPhone เสียบให้ดู ก่อนจะเสียบนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะ เอาไปดูพลังงาน แล้วก็มีหลอดไฟตรงมุมนี้นะ แล้วก็มีรูเสียบไหม มีรูเสียบเป็น Type C
กลับปุ่มหน้าต่างแถบการนำทาง
กับแบบ แบบมีเขี้ยวเนาะ ไม่ใช่แหละ อ่า ตัว power bank หนักนะครับ หนักนิดนึงนะ อ๋อ นี่ทุกคน ถ้าสายเสียบมันให้มาแล้วไม่พอ นี่มีตรงนี้ มีรูเสียบ ยู เอส บี แถมมาให้ด้วยนะครับ อุ้ยทุกคนครบ ครบ ถ้าใคร อุ้ยไม่มีสายชาร์จแบตเลยอ่ะ นี่ เขามีสาย Type C แถมมาพร้อม เป็นสายติดกับตัว power bank เลยนะครับ มา เอามาชาร์จ ดู เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวนะ มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ ผมลองกดดูก่อน อ่า กด ลองชาร์จดูนะครับ ผมชาร์จดูนะ มันจะพูดไหม ชาร์จเลย ปุ๊บเข้าไป
กำลังชาร์จเริ่มต้นแล้วระดับแบตเตอรี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ว้าว อันนี้ผมไม่ได้ใช้สายเสียบต่อนะครับ ผมใช้สายที่เขาแถมมาให้ ไม่ใช่เขาแถมที่มันติดกับตัว power bank นะครับ ชาร์จเข้านะครับ ก็
กำลังชาร์จหยุดแล้วระดับแบตเตอรี่สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ถ้าใครต้องการ power bank ดีๆ เท่ๆแบบนี้นะครับ ก็คือพกไปไหนไม่ต้องพกสายไปกับแบบไม่ต้องมีสาย ยู เอส บี ไปพร้อมหรือ ถ้าแบบเพื่อนจะชาร์จด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ชาร์จไม่พอ ก็เอาสายสาย ยู เอส บี ไปเสียบตรงนี้ได้นะครับ เสียบได้หนึ่งสายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกช่องทางการสั่งซื้อนะครับ กับแม่ค้านะครับ เอ่อ เอาไงดีอ่ะ จะบอกใครไงดี สั่งซื้อกับแม่ค้านะครับ หรือคนอยากได้ power bank เท่ๆแบบนี้ สั่งมาผ่านผมได้นะครับ สั่งผ่านผมได้นะ เดี๋ยวผมแจ้งแม่ค้าให้อีกทีนะครับ ก็ผมว่าเล็กกระทัดรัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ไม่ยาวไม่หนักเกินไป แต่ก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ก็เท่ดีนะผมว่านะ แล้วก็มีสายแถมให้สองสองสองเส้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเท่ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาก็แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องพิชัยรีวิว Channel ด้วยนะครับ โอเค วันนี้คลิปก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
พักปุ่มหน้าต่างหยุดการบันทึก